สบายดีพี่น้องก็นา่ากัสิมาเก็บประหยัดคืนเดือมือนึ่เดี๋ยวพี่น้องเด้อเพราะอาวาังเนี่ยบาลี่พันธะบอลเล่นเนาะสีเนาะเดี๋ยวหัวบัวแล้วก็เหลือนิดนึงก็น่นากัสิมาสานต่อเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่ก็ดอุบัิเหตุอุบัติเหตุเฮ็ดซอยพวันให้บาลี่พันธ์สีเก่งกว่าบอลน่ะเนาะอยากบัวเห็นอะไรเป็นเห็ด อ Sie ันซีบัวเพันอานซีอันซีเนาะพี่เนาะบัวพันกันยังพันแล้วกระนาคสีมาเก็บสีน้อยหนึ่งพี่เนาะแล้วกระซีมาน้าหมกน้าไม้เฮือนพี่เนาะแล้วก็สีด้านนี้พี่เนาะกระซีเด็กเก็บเบ็ดทาสีผ้าวันกัมาซอยพวันพี่เนาะเฮ้ยกระซีมาเบิ่งเรียกที่นี้เอ็ดบ้านนี่ด้วยพี่น้องเด้อ มาซอยกับห้เงินขาขน้ำรูกพันยูวพี่น้องเลยพัน0นึงแคอ้นเป็นคนหายก็หน้าก็มกไม่เห็นี่กอ่ะใน้อยไปกให้ยพันหนึ่งพี่นอ้องต่างหากันเนาะแต่ว่างานนี่ก็ไหวกันว่าจะจ้างกันกับเบิดลายเลยพี่นอ้องๆทั้ทงมุงทั้งยิงสีหนาห้เบดิดสองสามพัน หาการเห็ดซอยกับกันก็น่าก็เป็นร้านเกนะครับเปล่าคนขายนั่นเนาะพอให้กระน่ามีกำลังใจสักตัวอันหนึ่งนี่พีนาะงงานเรียบร้อยเลยพี่น้องยิงสีหนาบ้านกับมุ้งกับลบลบทางพี่น้องเลยลบกับสีผ่าน่ๆเรียบร้อย เกบดลายกับหมอกถึงกับบิดร,ระดับไม่เป็นหมื่นป้ายเลยนะเกือบสองหมื่นเลยนทั้งซื้อไม้ปั่นลมซื้อลังคาเนาะอ่ะเอาซีมาเก็บซีคือเกอ่าพี่น้องมันอันนี้กับบรรยากาศของด้านหนาเลยพี่น้องด้อภาพของด้านหนาก็ออกมาสวยงามพี่น้องบัวแบบนี้นกับก็นาเป็นคนออกแบบเองเดียพี่น้องด้อแบบพวัวเสา แต่อุ่นเอาแบบนี้ว่าสีขาวกับทรงโมเดิร์นดีคนละแบบหัวเสาเนาะกัดแเบบสาต้นใหญ่ให้งามนะพี่น้องน้อเสาเนาะแต่กัดต้นนี้กะเออกัดดูดีอยู่นะพี่น้องเนาะกันเลยมาทาขอบตีนมันพี่น้องเลยมามาเบิ่งน้ำกันเลยก็ทาแล้วเลยพี่น้องเลย

他十一的皮重了。 บบนี่สิบมีแวท่าหน่อยพี่เนาะเดี๋ยวมันถั่ว าแล้วเด้อพี่น้องเด้อสีขอบกันเปื้อนเนาะกระทา้วก,ก็เก็บสะสางทั้งหน้าพี่น้องเลยผลแหละจะสุดแลด้วเลยพี่น้องฝนก็สิตกแล้วเนาะอือคือว่าให้มันสะสางแล้วเลยนะพี่น้องนี่แต่วพวิีย์ก็น่ากล่าเก็บสีกับวานซางรีมาเก็บกับ,บวันแล้วแล้วขึน้นไปยิ่งอันซอยนิดหนึ่ง นี่ก็แล้วเลยพี่น้องตัวก็แล้วแหละลักล้านกำลังออกเด้อใเบิ่งบรรยากาศบ้านหนาของบ้านปันหลักเป็นเดยพี่น้องตอนนี้ก็สิไปพังศพมูปิ้งเลยพี่น้องมาตายแล้วพี่น้องเลยมันบอกกินอาหารแต่เบอร์ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ งามเลยันนีฮเป็นได้งานปะท่นงามเลยเนาะงามเลนเรียบร้อยแล้วปันเนาะเรียบร้อยงามเลยไม่ขอบอาหารเก็บมือถือขังไว้นหองเลยคือสวงาม คลิปนี้ก็น่าจะมารีวิวให้พี่น้องบ้างนิดหนึ่งนะพี่น้องเน,งนาะบรรยากาศของเกลียนเจ็ดแล้วแล้วสีลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องบ๊ายบายมือก็ยังมีสู่